วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถนนขาคร่ำไปด้วยผู้คนในวันหยุด ถึงแม้ฝนจะตก คนร้ายแทรกตัวอยู่ในความวุ่นวาย รอจังหวะจู่โจมราวกับสัตว์ร้าย แต่ผมก็อยู่ที่นั่น จับตาดูพวกมัน เวลาสองปีที่ผ่านมาเปลี่ยนผมกลายเป็นผู้ล่ายามราตรี ผมต้องเลือกเป้าหมายด้วยความระมัดระวัง มันคือเมืองใหญ่ ผมไม่สามารถไปอยู่ได้ทุกที่ แต่พวกมันไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนี้เรามีสัญญาณเรียก เมื่อไหร่ที่ต้องการเรียกตัวผม และเมื่อแสงไฟนั้นปรากฏบนฟ้า มันไม่ใช่แค่การเรียก แต่มันคือสัญญาณเตือน เตือนพวกมัน ความกลัว คือเครื่องมือ พวกมันคิดว่าผมหลบซ่อนอยู่ในเงา แต่ผมนี่แหละ คือเงา ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์อยากจะติชมหรืออยากจะพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ